สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็เดี๋ยวจะประกาศนี่นะคะ กิจกรรมแจกสกูชี่ประจำวันนะคะ ตามที่คลิปรีวิวล่าสุดนะคะ ก็วันนี้นะคะ แจกเป็นนี่นะ เป็นขนมปังนะคะแพ็กเกจแบบนี้เลย ก็อันนี้จะเป็นชิ้นที่แจกวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเลือกกล่องที่ได้กันเลย เป็นใบนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นของกล่องน้องเบอร์4นะคะ นี่นะ กล่องน้องเบอร์4ก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ เบอร์4ได้เป็นนี่นะคะ ขนมปังไปนะวันนี้นะคะ กล่องแรกนะคะอันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ เป็นแบบโลปอมปอมปุรินนะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกจะมีเป็นลิงตามหัวใจนะคะ แล้วก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ เป็นซาลาเปากาแฟแล้วก็เงินทอนด้านในด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีค่ะ อย่างแรกเป็นแบบลูกพีชมินินะคะ4ชิ้น อันนี้ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ3ชิ้น ลูกพีชอันนี้ด้วยนะคะอีก1ชิ้นเป็น5ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสุนัขจิ้งจอกอีก2ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ เป็นสกุชชี่มินิก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นยูนิคอร์นนะคะ สุนัขจิ้งจอก ปังหน้าแมวนะคะ headband หมา อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกอีกแบบนะคะ ชามข้าวญี่ปุ่น กล่องนมกระต่ายนะคะ หัวโคล่าเราก็จะเป็นแบบเป็ดด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ ก็น้องกล่องนี้นะคะ ได้สกุชชี่ที่กิจกรรมวันนี้ไปนะคะ1ชิ้น แล้วก็ อย่างต่อมานะคะที่น้องสั่งไปก็จะมีเป็น โลปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นวัฟเฟิล cinnamon แก้วกาแฟคิตตี้นะคะ อันนี้เป็นเคปปอมปอมปูลิน อันนี้ก็เป็นของแถมมีเป็นพวงกุญแจตุ๊กตาหมี แล้วก็เซตของแถมตามคลิปที่แจ้งล่าสุดนะคะ ก็ได้เป็น1เซตเนาะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นพวกของเล็กนะคะ จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นแบบคัพเค้กนะคะ ตาแบวนะ แตงโมบอลนะคะ กล้วยจิ๋วค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นแบบสตรอเบอรี่สีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างละ2ชิ้นนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ มาการองนะคะ มาการองจะมีเป็นประมาณนี้ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นไข่สีน้ำตาลนะคะโลคิตตี้ อันนี้เป็นโลคิตตี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กกระต่ายนะ พุดดิ้งนะคะ อย่างต่อมาจะเป็น headband แพนด้า แล้วก็จะมีเป็นองุ่นนะคะ2ชิ้น แพนกวินอีก2ชิ้นค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นกบหลาดินสอ แล้วก็เป็นเซตของแถมนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น headbun แพนด้าจัมโบ้นะคะ1แล้วก็จะเป็นแบบจัมโบ้ดรายคิตตี้นะคะ1ชิ้น หัวไม้ยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็เค้กปอนมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากฉะเชิงเทรานะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ตะกร้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปใส่กล่องใหญ่ให้นะคะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นแบบปังปอลีลาคุมะนะคะ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะเป็นแบบครีมพับปอมปอมปุลินนะคะ 3 ชิ้นเหมือนกัน อันนี้เป็นกล่องนมมินินะคะ 3 แล้วก็เป็นแบบกระเป๋าดินสอนะคะ กับเซตของแถมเซตใหญ่นะคะ เป็นแฟ้มแล้วก็สกุชชี่นะอันนี้นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 9 คนมากๆเลยนะคะ